สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะป้าบัวมาอัปเดตการทำครัวหลังบ้านและก็ทำรั้วทำรางน้ำค่ะ มันเป็นการรีโนเวทเนาะอันไหนมันไม่ค่อยดีเราก็ปรับปรุง แก้ไขค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ รางน้ำตรงนี้ก็ เนี่ยค่ะ สังกะสีอันเนี้ยมันสั้นเนาะอันชายคาก็ไม่ถึงกันฝนตกลงมาก็ ลงไปค่ะ เข้าไปข้างในเปียกค่ะ เปียกป้าบัวก็นี่ค่ะ ให้น้องเอาสังกะสีแบบแผ่นเรียบแบบนี้มา ก็ติดแล้วฝนตกลงแล้วเมื่อวานนี้ไม่เปียกค่ะตรงนี้ แล้ววันนี้ติด เนี่ยค่ะระแนงเมทัลชีทเนาะนี่ป้าบัวออกเสียงไม่ค่อยถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ติด ได้ สี่ช่องค่ะทุกคนนี่ มือใหม่เนาะมือใหม่เพิ่งติด นะเคยเพิ่งเคยติดนี่เนาะ เออ น้องเคยค่ะ ก็เป็นช่างเนาะก็เพิ่งเคยติดนี่แหละ นี่ค่ะ ติดเป็นครั้งแรก เนี่ยค่ะ หนาค่ะทุกคน3 มิล3 มิล มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ระแนงรั้วหรือรั้วนะแล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็เอาตะข่าย บางคนก็เอาเหล็ก บางคนก็ เอาสารพัดที่จะเอามันเยอะแยะหลากหลายไปหมด ป้าบัวว่าเอาอันนี้ว่ามันจะ ทำเร็วทำง่ายที่ไหนได้มันไม่เร็วนะคะ ทุกคนมันไม่เร็วนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหนาและมันลื่นค่ะ เวลาเอาสกรูยิง มันไม่เข้าค่ะทุกคนไม่เข้า กว่าจะเข้านี่กดเข้าไปเอา สว่านเนาะกดเข้าไปนี่กว่าจะเข้านี่ต้องใช้ข้อมือดีๆ แข็งๆเนี่ยค่ะ มันแข็งนะคะ ทุกคนนี่มันแข็งมันหนาเนี่ยสีเขาเคลือบมา ยิงกว่าจะได้แต่ละตัว กระถางดอกไม้ป้าบัวเนาะเมื่อก่อนเยอะแยะค่ะ ก็เนี่ยเหลือประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นประตูเล็กค่ะนี่ประตูเล็กก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าเราก็ใช้แต่ประตูใหญ่ เปิดประตูใหญ่ เปิดไว้ ประมาณเมตร2 เมตรประมาณนี้ค่ะทุกคน ประตูเล็กนี่ก็เลยไม่ได้เปิดเลย ปิดไว้แบบนี้ก็เลยเอากระถางต้นไม้มาตั้งไว้ มาดูด้านนี้ค่ะที่ว่า3ช่องเนาะ วันนี้ได้4ช่อง ติดครั้งแรก ทีแรกเลยก็ติดตรงนี้ มันก็จะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่มือใหม่เนาะ มือใหม่เพิ่งเคยติด สูงๆต่ำๆเอียงๆบ้างเล็กน้อย ตรงนี้ที่แรกเนาะ อันนี้สอง สอง สาม อันสามก็เริ่มดีแล้วค่ะทุกคน เริ่มดีเริ่มสวย นี่ค่ะ นี่ ประมาณนี้เนาะ ก็เสาก็ไม่ได้จับเสียมนะคะทุกคน ไม่ได้ฉาบ ไม่ได้จับเสียม ฉาบแค่ อันนี้ค่ะ ที่เราก่ออิฐตรงนี้ฉาบ เพราะว่ามันเป็นเชื้อรา มันเป็นเชื้อรา มันไม่สวย ฉาบแล้วก็จะทาสีค่ะทุกคน จะทาสี จะทาสีเพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อราค่ะ ยืดอายุความสวยงามเนาะ ยืดอายุความสวยงามนิดนึง ถ้าเราไม่ทาสีนี่มันก็ฉาบแล้วมันก็ดำเหมือนเดิม เป็นเชื้อราเหมือนเดิมค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นโรงรถนะคะทุกคน นี่สังกะสีเก่าเอามาตีปิด เพราะว่ามันเป็นโรงรถเนาะ เก็บของเก็บเครื่องมือ เครื่องมือของพ่อบ้านค่ะ เครื่องมือไว้ในนี้ อันไหนที่เราไม่ใช้ก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ นี่ นี่ค่ะ วันนี้ได้สี่ช่องก็นู่นแถบนู่นค่ะ เป็นแถวไปนู่น ทีแรกก็ไม่ค่อยคล่องค่ะทุกคน พอเคยมือกับสว่านกับการยิงไอ้สกรูตัวเล็กนี่แล้วก็เร็วขึ้นค่ะ เร็วขึ้น ยักแย่ยักยันอยู่ตรงนี้ เหยียบไอ้ท่อตรงนี้หักอีก หักอีก แดดก็ร้อนร้อนค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ร้อนมากค่ะ นี่ค่ะ สีแดงอำนาจค่ะทุกคน เป็นสีที่ลูกสาวเนาะ ลูกสาวเลือก เขาจะเอาแบบนี้ เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นสีฟ้า ฝั่งนี้เป็นสีแดง เอาจัดไป ผสมผสานหลังบ้านก็เป็นก่ออิฐค่ะ ก่ออิฐ ก่อฉาบปูน ไม่รู้จะเอาสีอะไร ทาสีเนาะ เดี๋ยวต้องดูเขาว่าเขาจะเอาสีอะไร <laughs> บ้านหลังนี้ผสมผสานค่ะทุกคน ผสมผสาน นี่ดูรั้วสิ ดูประตูรั้วของป้าบัว ผสมผสาน ทีแรกก็เป็นสีฟ้าแบบนี้แหละ ลูกชายพ่นสี เป็นสีตะกั่วบ้าง เป็นสีฟ้าน้ำเงิน ประมาณนี้ค่ะทุกคนคะ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จนี่ คือไม่เสร็จเรียบร้อย 100% นะคะ เสร็จ 50% ก็จะเข้าสวนละ เข้าสวนไปดูแล สวนสักนิดนึงละค่ะ จะเข้าสวนละ ทีนี้ก็จะไปอัปเดตในสวนให้ชมนะคะ ดูทีมงานออกกำลังกาย มินจูไปออกกำลังกายไงซ้อนรถจักรยานเข้ามาทุกวันทุกวัน จ้า คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ